บอลจะรวยวิเคราะห์ทีเด็ดห้าตัวชัวร์จริงวันนี้ วันนี้มีกิจกรรมทายผลสกอร์ในกลุ่มบอล VIP แจก สองร้อย บาท ยี่สิบ รางวัล ท่านใดสนใจอยากมาร่วมกิจกรรมในกลุ่มบอลกับเราแอดไลน์มาได้เลย แอท เค ที พี หนึ่งหกแปด เริ่มกันที่คู่แรกของวันนี้ คู่ที่หนึ่งเตะในเวลาตีสอง เจ้าถิ่นยังบอยสโสนจากสวิตเซอร์แลนด์เป็นขาประจำของรายการนี้อยู่แล้ว แต่แมตช์นี้เรียกได้ว่าเจอกับศึกหนัก เพราะทีมเยือนคือกาลาตาซารายทีมดังจากตุรกีที่เข้ามาเล่นในรายการนี้อยู่เป็นประจำโดยเรทราคาเปิดออกมาให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองเจ้าบ้านดีกว่าครับ เพราะยังบอยได้เปรียบที่เล่นในบ้านและพวกเขาก็เป็นทีมแกร่งประจำลีกอยู่แล้วเกมนี้ดูทรงสู้กันสูสีแน่นอน และมองว่าอยู่รองดีกว่าครับ มีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่ารอง ยังบอยไว้ใจได้ คู่ที่สองเตะในเวลาตีสอง เป๊ปลินเดอร์อดีตผู้ช่วยของเยอร์เกนคล็อปเข้ามาคุมบังเหียนซาบวกแล้ว ยกระดับทีมขึ้นมาอย่างน่าสนใจจากผลงานชนะมาสี่จากห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการโดยเกมล่าสุด เพิ่งจะผ่านทเวนเต้มาได้ ด้วยสกอร์รวม ห้าต่อสี่ มาเกมนี้ต้องออกมาเยือนนอดินาโมเคียฟที่ผ่านเรนเจอร์มาได้ถือเป็นงานหินเอาเรื่อง เพราะทางเจ้าถิ่นกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจสุดๆ จากการชนะมา ห้า จาก หก เกมหลังรวมทุกรายการแถมรอบที่แล้ว เพิ่งจะบุกชนะเรนเจอร์ สองต่อศูนย์ มาด้วยเมื่อมองไปที่ราคาเปิด เสมอ บอกเลยว่าสูสีกันสุดๆ แต่วัดกันปอนต่อปอนแล้วต่อ องค์ยอมรับว่าดินาโมเคียฟยังคุ้มเสี่ยงมากกว่าหากจะมองหาผู้ชนะในเกมนี้ดินาโมเคียฟชนะ หนึ่งต่อศูนย์ พูนสวัสดิ์ คู่ที่สามเตะในเวลาตีสอง ทั้งคู่มั่นใจมาพอตัวก่อนจะชนกันในเกมนี้ โดยทางด้านมันโมผ่านเกมยาก จากการเอาชนะ พี เอ โอ เค มาได้ย่อม ไม่มีกลัวใครแม้ทางด้านสปาร์ตาปรากจะผ่านนมทีมอย่างสเตอูบูคาเรสต์มาได้ก็ตามกับเกมที่ทางอมันโมจำเป็นต้องตุนความได้เปรียบให้ได้ก่อนจากการเล่นในบ้านแม้ทางสปาร์ตาปรากจะท็อปฟอร์มจากก่อการชนะมาสามเกมรวดแต่เกมในบ้านทางฝั่งมันโมจัดว่ามีของน่าจะลุ้นเบียดคว้าชัยได้ในที่สุดต่อมันโม ศูนย์จุดสองห้า ชนะ สองต่อหนึ่ง ใสๆ คู่ที่สี่เตะในเวลาตีสอง เจ้าบ้านมิทิแลนด์พวกเขาเป็นตัวแทนจากเดนมาร์กที่ทำผลงานในบ้านเฉพาะในรายการนี้ได้ดีโดยลงแข่งไปสองนัดชนะรวดทั้งสองนัดบ่งบอกเลยว่าเกมเย่าของพวกเขานั้นแข็งแกร่งแมตช์นี้เตรียมดวลกับสโลวานบราติสลาวาทีมจากสโลวาเกียที่ผลงานนอกบ้านในรายการนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะไม่ชนะมาสองนัดติดต่อกันเรทราคาเปิดออกมาให้ฝั่งของเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกแน่นอนว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะมิทิแลนด์เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีและเกมนี้พวกเขาก็ได้เปิดหัวเล่นในรังก่อนเป็นนัดแรกบอกเลยว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเหลือแค่ลุ้นกันว่าจะได้กินเต็มหรือกินครึ่งเท่านั้นเกมนี้อยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับมิทิแลนด์ชนะ สองต่อหนึ่ง อย่างแน่นอน คู่ที่ห้าเตะในเวลาเที่ยงคืน เจ้าบ้านโรเซนบอกผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่ายังทำผลงานได้ค่อนข้างทรงๆอยู่เหมือนกัน เพราะเกมในลีกหกเกมหลังสุดเป็นการชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้สองเกมด้วยกันขณะที่ทีมเยือนลิวสตรอม ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้น ก็ต้องบอกว่าฟอร์ม ยังดูแย่อยู่เหมือนกันเพราะลงเล่นมา หก นัด เป็นการชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สี่ เกม ด้วยกันและเกมนี้ลิวสตรอม เองพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่ถ้าเทียบกันดูจากฟอร์มภาพรวมกับเกมในลีกช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลที่ผ่านมากันดูก็ต้องบอกว่า ฟอร์มภาพรวมยังดูเอาแน่เอานอน และยังดูคาดหวังอะไรกับพวกได้ยากอยู่ด้วยกันทั้งสองทีมคู่นี้มองว่าเป็นบอลสามหน้าโอกาสออกหน้าชนะเสมอแพ้ดูใกล้เคียงกันเกมนี้เลือกเชียร์ทีมเยือนลิวสตรอมที่ไม่ต้องเป็นฝ่ายแบกราคาและลุ้นได้ทั้งสองมุมเหมาะสมกว่าลิวสตรอมชนะสามต่อศูนย์จัดไปครับ บอลจะรวยสรุปห้าตัวชัวร์จริงวันนี้ ยังบอยคอยรัก เร้ดบูลสู้ตาย มัลโม่โชว์สเต็ป มิดทิลแลนด์แสนสุขใจ โรเซนบอกหลอกยิง และยังมีทีเด็ดอีกมากมายในกลุ่มบอล VIP ใครสนใจอยากเข้ากลุ่มแอดไลน์มานะครับ และขอฝากติดตามช่อง YouTube ของผมไว้ด้วยขอบคุณครับ ขอให้สมหวังดั่งใจกันทุกคน